สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเซลมินทอโต้ยแล้วนะ วันนี้ผมมี รถเก๋งซีดานนะครับผมนะ สีขาวสวยเลยตัวท็อปแบบนี้เลย กับ Honda City 1.0 RS Turbo นะครับผมนะ สีขาวมุก สวยๆเลยนะครับแล้วคันนี้ปี 2020 นะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อ่ะ มาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลย นี่ไฟหน้าแบบ LED Full Option เต็มโครมแบบนี้เลยนะครับผมนะ มาพร้อมกับไฟ daytime มาให้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับสวยๆแบบนี้ไปเลย นะแล้วยังมาพร้อมกับนี่ไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับผมนะ สวยมากนะคันนี้นะเลขไมล์เป็นแค่120,000โลนะ แล้วก็มาด้านหน้านะครับผมนะกระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้นะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda นี่แล้วนี่เลยโลโก้ RS หล่อๆเลยนะกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างที่ระบายอากาศแบบรังผึ้งนะครับผมนะ แล้วยังมีลูกเล่นของลาย Kevlar มาให้นะ ยังมีลูกเล่นของลาย Kevlar มาให้แบบนี้เลยนะสวยมากๆคันนี้นะอ่ะมาต่อที่รายละเอียดด้านข้างกันต่อเลยนะพี่นะคันนี้นะได้เป็น ดอกยางนะครับผมนะหนาๆแน่นๆเลยนะ ออกไปนี่พี่ใช้งาน ได้ยาวแบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ได้เป็นล้อแม็กอลอยสีดำปัดหน้าเงาสวยๆแบบนี้เลย แล้วพี่ดูซุ้มลงซุ้มล้อนี่ นะสะอาดสุดๆเลยครับผมนะ รู้เลยว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ผมนะเห็นไหมว่า ไม่ลุยหนักนะครับ ผมนะไม่ลุยหนัก ไม่มีพวกยางมะตอยเกาะเลย ไม่มีพวกยางมะตอยเกาะเลยนะ อ่ะ มาต่อ แล้วกระจกมองข้างนะครับ ผมนะสีดำแบบ piano black แบบนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ เป็นแบบ LED คาดมาให้สวยๆเลย กันสาดนะครับ ผมนะมีให้ทั้ง4บาน นะได้กันสาดแท้ด้วยนะ นี่ได้กันสาดแท้ด้วยนะครับ ผมนะคันนี้ นะแล้วก็ที่เปิดประตูนะครับ ผมนะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ได้กุญแจเป็นแบบ smart key มีมาให้นะ ได้กุญแจแบบ smart key มีมาให้นะครับ ผมนะนี่ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลย นะแล้วประตูกันต่อที่ด้านในกัน ไปดูกันต่อที่ด้านในกัน ข้างในนะครับ ผมนะคุมโทนด้วยกับสีดำสวยๆเลย แล้วตัดความ sport design กับเย็บด้ายแดงมีให้แบบนี้เลยนะอ่ะดูด้านในกันนี่ไอ้บงไอ้แบ็คนะแอร์ นะออกแบบสวยมากๆนะตัวคอนโซลนะครับผมนะแล้วตัวเบาะนะครับผมนะมี แอร์แบ็กที่เบาะมาให้ด้วยนะครับผมนะแล้วหัวหมอนนะครับผมนะจะเป็นเหมือนแบบหัวหมอนมิกกี้เมาส์เลย นะแล้วก็นี่แอร์แบ็กที่เบาะนะครับผมนะแล้วดูนะเป็นเบาะหนังนะครับผมนะแล้วตรงกลางจะเป็นผ้าแบบ Alcantara นะตรงกลางเป็นผ้าแบบ Alcantara ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลย ตัดกับเย็บด้ายแดง สวยมากนะคันนี้นะสวยมากเลย แล้วพี่ดูเพจนะ เพจไม่ยับนะครับผมนะเพจเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะแล้วดูตัวศูนย์ประตูนะครับผมนะเห็นไหมว่าชอล์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่แบบนี้ นี่ดูน็อตเดิมไม่มีขยับนะพี่น็อตเดิมไม่มีขยับเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์กันบ้าง เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานปั๊มจากโรงงานแบบนี้ไปเลยนะพี่นะ เรามาดูที่ประตูกันบ้าง นะครับผมนะนี่เห็นไหม นะพวกเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมนะชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยนะชอล์ก แล้วก็ตัวนี้เห็นไหม นี่เม็ดอาร์คผมให้ดูชัดเลยนะเพราะร้านเรานะครับคัดรถโครงสร้างเกรด A มาให้นะครับผมนะแล้วก็รับประกันหลังการขายนะว่ามีรถชนหนักพลิกคว่ำมาขายกับ ลูกค้าทุกท่านแน่นอนนี่ลำโพงมีให้ตรงประตูนะออกแบบสวยมากนะกับ Honda City คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้าง นี่นะครับผมนะเบาะทรงดีๆนะครับผมนะเบาะไม่มีฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเลยนะหรือตะเข็บปีเลยนะ นี่ดูการเย็บด้ายแดงมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะตรงกลางเป็นเบาะผ้าแบบคันนาร่าจะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะส่วนตรงกลางนะครับผมนะพักแขนได้แล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับผมนะหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็เอาขึ้นมาไว้แบบนี้ได้เลย นะถ้าไม่ขึ้นเอามาไว้แบบนี้เลย นี่ที่วางแก้วนะครับผมนะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบหัวชาร์จนะจะเป็นที่เสียบหัวชาร์จนะพี่นะตรงนี้นะ นี่ให้เห็นอย่างนี้เลยนะส่วนด้านหลังเบาะนะครับผมนะจะเก็บสัมภาระได้เล็กน้อยด้วยนะคันนี้นะ ดูบานพงบานพับนะครับผมนะยังใหม่ๆเลยนะ ยังใหม่ๆเลยคันนี้ นี่เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คด้านประตูห้องโดยสารด้านซ้ายกันบ้าง นี่นะครับผมนะเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวแบบนี้เลย นะเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวแบบนี้เลยนะแล้วก็ตรงประตูนะครับผมนะไม่มีรอยซีดเลยหรือรอยแตกรายงานเลยนะครับฟิล์มใหม่นะ ฟิล์มลามิน่านะครับผมนะแล้วไม่ใช่เกรดป๊อปด้วยนะ ลามิน่าเกรดดีด้วยนะอันนี้นะ แล้วนี่ล็อกดงล็อกเด็กมีให้ดูพวกชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยพี่ นี่เห็นไหมว่าเดิมๆพี่เดิมๆเลยเพราะว่าเรารับประกันหลังการขายอยู่แล้วนะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านหลังซ้ายนะครับผมนะเห็นไหมว่าใหม่ๆแบบนี้เลยพี่ไม่มีคราบสนิมไม่เห็นเลยนะ ไม่มีคราบสนิมไม่เห็นเลยนะครับผมนะใหม่มากๆนะล้อมงล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการขูดฟุตบาทเลยนะยางหนาๆแบบนี้พี่ออกไปพี่ใช้งาน ในชีวิตประจำวันได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจเลย นะแล้วดูเหลี่ยมคมสันโดยรวมนะครับผมนะ เหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบให้เห็นกันเลยนะครับผมนะแล้วมาชมในส่วนของด้านหลังกัน นะเสากาแบบขี้ฉลามมีให้แบบนี้นะครับผมนะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลัง สีดำตัดกับสีตัวรถ นะครับผมนะตัดความ sport design เข้าไป นะตัดความ sport design เข้าไปนี่โลโก้ RS นะโลโก้ RS มีไว้ไม่มีเขินต้องบอกแบบนี้เลยนะแล้วก็นี่ไฟท้ายโอ้โหงานสวยๆเป็นแบบ LED ด้วยนะ นี่แล้วการออกแบบนะโหโฉบเฉี่ยวดีไซน์สุดๆต้องบอกงี้ว่าโฉบเฉี่ยวดีไซน์สุดไฟทีมมีให้นะครับผมนะแล้วก็นี่กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานนะครับผมนะกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานเลยนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมนะจะออกแบบเหมือนใต้ท้องเรือนะและเป็นลูกเล่นของลาย Kevlar ด้วยนะเป็นลูกเล่นของลาย Kevlar ด้วยนะพี่นะ ตัวนี้นะครับผมนะจะช่วยในการ กดยึดเกาะติดถนนได้มากขึ้นนะเวลาเราขับออกต่างจังหวัดนะครับผมนะเป็นหลักพลศาสตร์ของรถ นะพี่นะคันนี้ แล้วส่วนของโครงสร้างด้านขวากันบ้าง นี่โครงสร้างด้านขวาเห็นไหมว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลย นะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลย ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบให้เห็นเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของซุ้มล้อด้านขวากันบ้างนะ ผมจะพาไปชมในส่วนของซุ้มล้อด้านขวากันบ้างนะ นี่เป็นไงครับโอ้โหใหม่ใหม่ใหม่ๆเลย ไม่มีคราบสนิมไม่เห็นเลย โช้คเชิร์กดำมืดเลยเห็นไหม นี่ท่อใสๆเลยไหมปกตินี่สนิมนี่ต้องเกาะท่อแล้วนะ นี่ไหมท่อใสๆเลยนะล้อมงล้อแม็กไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะล้อมงล้อแม็กไม่มีร่องรอยถลอกเลย นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของที่เก็บสัมภาระก่อนลืมไปเมื่อกี้ อ่ะที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลย นะที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผมนะไม่ว่าพี่จะเก็บเอกสารหรือกระเป๋าเดินทาง ทุกคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนนะครับพี่ อ่ะมาต่อเลย นี่เห็นไหมพวกนะครับผมนะบางคนก็เรียกรอยทางมะพร้าวหรือว่านี่ยาแนวโรงงาน ยังอยู่แบบนี้เลยพี่ ยาแนวโรงงานเดิมเดิมเลยพี่นะเดิมเดิมเลยนะนี่ให้ดูกันเห็นเลย นะเดิมจริงเดิมโรงงานเลยคันนี้นะยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบเลยนะยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบเลยนะคันนี้นะ เดี๋ยวไปต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังขวานั่งนะครับ ผมนะว่าจะแจ่มขนาดไหนนะ นี่เป็นไงดูครับภายในเข้ามานะครับ ผมมีพรม ดักฝุ่นให้ด้วยนะมีพรมดักฝุ่นให้ด้วย แล้วก็พยางอีกชั้นหนึ่ง นะคันนี้ แล้วก็เบาะฝั่งขวานะครับ เห็นไหมว่า ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเลยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกร้าวเลยข้างๆเล่นเป็นหนังนะแล้วส่วนตรงนั่งจะเล่นเป็นผ้าเพื่อที่จะระบายความร้อนด้วยกับอากาศประเทศไทย ร้อนโคตรต้องบอกกันอย่างนี้ นะพวกนี่เห็นไหมพวก ตำแหน่งเดิมจากโรงงานนี่ยังอยู่แบบ อยู่ตำแหน่งเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ผมนะอยู่ให้ครบๆแบบนี้เลย นะแล้วก็ ในส่วนของโครงสร้างเหมือนเดิมพี่เห็นไหมว่าเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวแบบนี้เลย นะเม็ดอาร์คเป็นปั๊มจากโรงงานมาให้นะครับ ผมนะลูบไปไม่บาดมือแน่นอนนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาชมในฝั่งของคนขับกันบ้างว่า ออปชันจะมีให้เล่นขนาดไหนนะออปชันจะมีให้เล่นขนาดไหน มาเริ่มมาที่ตรงประตูเลย กระจกไฟฟ้า4บานนะ ตรงคนขับจะเป็นแบบออโต้ นะมีระบบล็อกกระจกนะ ทั้ง3บานมาให้ ระบบ central lock นะ ปรับพับกระจกปรับกระจกไฟฟ้านี่ปรับพับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ อ่ะมาต่อเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย ว่าเรือนไมล์จะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน นี่ นั่นนะ เป็นไง นี่คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multi นะครับผมนะทั้งซ้ายและขวา มี cruise control ให้นะครับผมนะ แล้วก็ ได้เกียร์แบบ paddle shift นะครับผมนะนี่ได้เกียร์แบบ paddle shift แบบนี้เลย ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ นี่เรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นสวยมากนะ เป็นแบบวงแหวนเลย นะเลขไมล์อยู่ที่120,000โล นะเลขไมล์ที่120,000โลนะแล้วเป็นสีแดงด้วยโอ้โหโคตรสปอร์ตเลยเป็นไง เต็มๆแบบนี้สวยนะ แล้วก็ได้เป็น วิทยุหน้าจอ touch screen นะครับผมนะหน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังมาให้แบบนี้เลยนะ หน้าจอสวยมากๆใหญ่ประมาณนี้เลยนะนี่ใหญ่มาก แล้วก็บางพอยังมาพร้อมกับแอร์ออโต้ด้วยนะ แอร์ออโต้แล้วดูตรงแอร์เนี่ยเป็นแบบวงแหวนสีแดงนะเหมือนเรือนไม้ไหม เหมือนตัวเรือนไม้เลยไหม สวยนะพี่นะคันนี้นะแล้วตัวนี้เป็นเสียบ USB นะตรงนี้เป็นเสียบ USB นะแล้วอันนี้จะเป็นระบบ Stop Start มีให้นะระบบ Stop Start มีให้และนี่ที่วางแก้ว 2 จุด ระบบ Econ Mode มีให้แบบนี้เลย นะเดี๋ยวผมให้ดูนะกล้องถอยหลังชัดมากนะพี่นี่ นี่เป็นไงชัดเปี้ยต้องบอกแบบนี้เลยว่าชัดเปี้ยเลยนะคันนี้นี่เบรกมืออยู่นี่นะใช้งานได้สะดวกดึงแค่นี้เอง นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟขอทาง นะส่วนที่พักแขนนะครับผมนะนุ่มๆเลย นะขับทางไกลสบายแน่นอน นี่แอร์แบ็กมีให้กันตรงนี้นะ เท่ากับแอร์แบ็กคันนี้เนี่ยเหมือน7ลูก9ลูกเลยนะคันนี้นะ อ่ะไปกันต่อ แล้วผม ให้ไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะพี่ ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ อ่ะ นี่กันต่อดูแวะที่ซุ้มล้อขวาหน่อยเป็นไง ใสๆเลยไหมพี่ใสๆเลยไหม ไม่มีพวกข้าวสนิมไม่เห็นเลยนะแล้วล้อเนี่ยบอกเลยว่าใหม่ทุก วง นะแม็กไม่มีรอยขูดฟุตบาทเลย นะแต่ผมนี่ผมสตาร์ทดูไฟเป็นไงโอ้โหอย่างสวยเลยเป็นไงดูไฟ daytime จี๊ดจ๊าดต้องบอกงี้ว่าจี๊ดจ๊าดเลยนะเดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง เรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนี่ผมสตาร์ทเครื่องมาแล้วดูเครื่องเดิน เนียนๆเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะพี่นะไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย นะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่รถสวยๆโครงสร้างดีๆเครื่องเกียร์ดีๆเราคัดสรรมาให้คุณแล้วนะเราคัดสรรมาให้คุณแล้ว นะแล้วหน้าไม่เคยแกะเลยหน้าเดิมๆเลย นี่ดูน็อตเดิม น็อตเดิม นะครับผมนะเห็นไหมนี่ไม่มีรอยไขเลยนะ ผมบอกงี้ไม่มีรอยไขเลยนะครับผมนะอยู่ตำแหน่งเดิมโรงงานหมดเลย นะแล้วนี่ดูช็อคแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยนะครับผมนะน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ดูฝากระโปรงนะครับผมนะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะนี่มอกงมก ครบเลยนะครับผมนะเห็นไหมรถเดิมๆแบบนี้โครงสร้างดีๆแบบนี้เราคัดสรรมาให้คุณแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝาโปรงสักครู่นะพี่เป็นไงบ้างครับสำหรับ Honda City 1.0 RS Turbo ปี 2020 คันนี้ นะใครสนใจนะพี่ไม่ว่าพี่อยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกล เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านนะ หากสนใจนะผมให้ราคานี้ไปเลยพี่ 479,000 บาทพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท มาหาผมเพราะว่าชนมาไปเดียวพอพี่จะผ่อนอยู่แค่ 8,000 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับผมนะตลอดแบบนี้นะเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้นะไม่มีขึ้นไม่มีลงนะพี่นะผ่อนแบบนี้ตลอดอายุสัญญานะพี่นะหากสนใจพี่โทรเบอร์ 0863475341 ผมเซลมินนะครับผมนะพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ